สวัสดีค่ะ ชื่อภรดีมะลิซ้อนค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะโดยอาชีพแล้วทำเกี่ยวกับหน้าคอมนะคะ เป็น teller ขายสินค้านะคะ ปัจจุบันก็ทำงานประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ใช้มือคีย์คอมอย่างเงี้ยมีอาการหนักๆก็คือจะปวดกล้ามเนื้อเกร็งปวดต้นคอ แล้วก็ชามาถึงปลายเท้าปลายมือค่ะ ก็จะมีอาการปวดเกร็งแล้วก็แบบ บางทีปวดหนักๆเงี้ย ก็จะหยุดพักทำงานแป๊บหนึ่งแล้วจะมีมานวดตัวเองอะค่ะนวดตัวเองนวดได้สักพักหนึ่งก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะคะก็กลับมาทำงานต่อแต่ก็มีอาการปวดเกร็งที่คอเนี่ยปวดหนักมากค่ะก็มีกังวลอยู่ว่าเอ้ยเราจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าความดันสูงหรือว่าเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจ ไปหาหมอค่ะไปให้หมอเช็คร่างกายคือเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ หมอก็จัดยามาให้เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะกับยาแก้ปวดพอทานไปได้ชุดหนึ่งรู้สึกว่ามีอาการง่วงนอนไม่เหมาะกับการที่เราทำงานแบบนี้เลยค่ะเพราะต้องใช้เวลาอยู่หน้าคอมคือและเกี่ยวกับเงินด้วย 7-8 ชั่วโมงต่อวันก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะกับยาตัวนี้ละก็เลยหันมาลองทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์Pollitinนะคะ ลองทานรู้สึกมันดีมันไม่มีผลเกี่ยวกับการทำงานของเราเลยเอื้ออำนวยความสะดวกตรงนี้มากก็ทานไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นคืออาการชาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ อาการตาผ้ามัวก็ดีขึ้นขณะเดียวกันที่ทานอาหารเสริมตัวนี้Pollitinช่วงเวลาเบรกดิฉันก็ได้แบบมีการผ่อนคลายโดยการนวดหรือแบบ โยคะเล็กๆอะค่ะคือแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยคือผ่อนคลายกล้ามเนื้อควบคู่กับทานPollitinไปด้วยพอมาทานอาหารเสริมPollitinตัวนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วก็มีความสุขสบายในการทำงานดีขึ้นไม่ต้องพะวาพะวงนะคะต้องขอบคุณอาหารเสริมPollitinตัวนี้มากจริงๆเลยที่ทำให้ชีวิตรู้สึกแบบไม่ต้องคิดหรือกังวลอะไรเลยในการทำงานซึ่งทำให้การทำงานทุกวันนี้ราบรื่นมากเลยค่ะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นเลยขอบคุณมากค่ะ